ฟังกระแสเขานะเพราะว่ามันก็เราดูแล้วว่ามันก็มีส่วนดีนะ ส่วนดี พอให้ทำให้เกิดความ รู้สำนึกรู้สึกตัวกันมามาก ได้รู้เรื่องของตัวเองจะบ้างนะ งั้นมันจะรู้เรื่องพยายามรู้เรื่องแต่เรื่องของผู้อื่น เรื่องตัวเองไม่รู้ตัวเองพยายามจะปิดบังคิดว่าไม่มีใครรู้เรื่องของตัวเองนะ คิดผิด มาเจอกับพระกรรมฐานได้แล้วเลยปิดไม่มีไม่พ้น ปิดไม่พ้นหรอก จะปิดกันได้ยังไง ไม่รู้ว่าพระเขาศึกษาเรื่องอะไรกัน บวชมา พระมันก็มากมายหลายหลายประเภทเรื่องของพระเลย ตัวเองก็ไม่ค่อยใส่ใจอยู่แล้วก็เลยไม่แสวงหา แต่คุยกับน้องพิษโอ้ คุยกับน้องพิษคุยกันหลายเรื่องอยู่ เดี๋ยวจะชวนนั่งนึกขำหลัง ความสงสัยนะสงสัยใครถามบอกว่าถามได้ทุกเรื่องเลย ถามแม้ก็เรื่องของเขามาพระพรหมนะ
ครับ
พระพรหม พระพรหมเป็นผู้สร้างโลกหรือว่าโลกเนี่ยมันสร้างพระพรหมเป็นอะไรนะ สนใจ ใครมาก่อนใครมาหลังมันนะ บอกเอาโลกมันก็ต้องมาก่อนพระพรหมเกิดมาเพื่อที่จะรักษาโลกนะ มันเกิดมาก่อนได้ยังไง แล้วก็ยักษ์เห็นแล้วว่ายักษ์ พวกทศกัณฐ์ 10 หน้านารายณ์ 10 กร เขาบอกเอาพระนารายณ์ทำไมมี10 กรมือมากขนาดนั้น แล้วมือเขาถืออะไร10 กร 10 มือเนี่ยเขาถืออะไร เขาถือแต่มีดของมีคมแหลมๆปาดตาบุตรเท่านั้น นะ ปาดตาบุตรก็มีไว้เพื่ออะไร เขาก็มีไว้เพื่อฆ่ากันนะ เราไปชอบใจเขา เป็นสาวกเขาเขาก็พาเราไปฆ่ากันเท่านั้น ไปมาอีกทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์มันทำไมถึงมี10 หน้า มันขี้โกง มันขี้โกงกัน คนหน้าไหว้หลังหลอกมันก็ต้องมีหลายหน้า เป็นหนี้เขาไปทั่ว เอาไว้ใช้ขี้โกงกัน10 มือ 10อะไร เอาไว้ขี้โกง ไปมาไปไกลเลย ประธานาธิบดีในโลกไม่ชอบใจอยู่คนหนึ่งมัน เอาใครล่ะ ประธานาธิบดีเกาหลีเหนือ ไม่ชอบใจลักษณะมันนะ ลักษณะเขาอ้วนตุ๊กแตกตุ๊กแตกอะไรก็ทรงผมมันไม่ชอบใจเลย คุยกันคุยกันถามมานะ
ครับ
คุยกันไปคุยกันมามัน ก็เลยบอกว่า มันต้องมีหลักฐานอ้างอิงได้เราศึกษาเรื่องอะไร ไม่ว่าเป็นพระพรหมไม่ท้าวเวสสุวรรณสุวรรณอะไรก็แล้วแต่นะ ถึงจะเป็นเรื่องเล่ามา เป็นตำนานมา อะไรก็จริงมันจะต้องมีหลักฐาน มีพยานหลักฐาน ยังว่ายักษ์เห็นแต่รูปเลยว่าปั่นไว้หน้าวัดเยอะแยะ ยักษ์ เราเคยเห็นกระดูกยักษ์ไหมล่ะ ถ้ามันมีมันจะต้องมีหลักฐานให้เราเห็นมั้ง ขนาดไดโนเสาร์เนี่ย เป็นล้านปี มันก็ยังเหลือกระดูกเป็นฟอสซิลอยู่ในลักษณะนั้น มันก็ยังได้เห็นเอามันจะต้องมี อันนี้ไม่มีสักอย่างเลยอยากเยอะอะไรก็ไม่มี เท้านั่นเท้านี่ก็ไม่เห็นมันมีหลักฐานอะไร ให้เราพอได้เห็นบ้างนะ อย่างพระพุทธเจ้าของเราท่านก็ยังมีกระดูก นี่ก็เรียกว่าอัฐิประเทศไทยเราก็มีอยู่ที่นครพนม นครพนม มันก็ต้องมีหลักฐานอ้างอิง ได้ไม่ใช่ว่าจะมาหลอกกันได้ง่ายๆ นี่น้องผิดก็เหมือนกัน รู้ให้ได้หมดว่าแต่เราต้อง มันพิจารณา ต่อไปก็อยากเป็นอะไรบางอยากจะเป็นนักสืบ <laughs> อยากจะเป็นนักสืบ เอ้านักสืบนี่ก็ดีเหมือนกันว่ะแต่เราก็ต้องฝึกก่อนเบื้องต้น ฝึกนักสืบ เบื้องต้นจะสืบใกล้ๆนะสืบดูพฤติกรรมของไอ้ตัวเงินตัวทองมันนะ มันมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงของมัน นักสืบสอดดูสอดเห็นหากล้องบันทึก เรารู้อะไรเห็นอะไรเนี่ยเอามาพูดบางทีเขาไม่เชื่อเลยเขาว่าเราโกหกอย่างเดียว โกหกเพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักฐาน จับต้องได้เจออะไรแปลกๆแล้วก็ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ด้วย แล้วก็บอกแมวก็อย่างแมว คุยเรื่องแมว แมวเบงกอเบงกอเอ้าก็บอกเอาโอ้ไอ้นี่มันเสือลายเลยนะเนี่ย เบงกอเนี่ยมันแมวป่าเลย แมวป่าเหมือนในประเทศไทยเขาเรียกว่าเสือป่าเสือแมว มันเก่งนะ โอ้ตอนนี้มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้ตัวเงินตัวทองเอาไปกินหมดแต่ถ้ามันโตเป็นหนุ่มใหญ่ขึ้นมา โอ้ไอ้นี่ร้ายกาจมากเลยนะ ถามมันเดี๋ยวนี้มันขู่เป็นหรือยังเป็นแล้วครับ มันก็แสดงเมื่อคุยกันต่างคนต่างแบบรู้ไง คุยกันแบบรู้คุยกับคนมีความรู้ คุยกันรู้คุยกันได้นาน ถึงเวลาเราก็บอก ไปหาวิธีทำให้มันสงสัยมากๆเลยสงสัยเรื่องอะไรก็เก็บเอาไว้สงสัยเรื่องอะไรก็เก็บไว้ เมื่อมีเวลาโอกาสมาหากันก็เอา มาคุยกันนะเรามาคุยกันมาคุยถูกคอกันเลยบอก เข้าใจกัน จะเปลี่ยนแล้วนั่งโป๊ะนอกลาแล้วดูมาช่างสงสัยเนี่ย รู้จักถามไอ้นั่นไอ้นี่ ดีก็ถาม บอกว่าจะไปเอาอะไรมาห้อยคอทำไมไม่เอาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยนะ บอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ โลกอุดรนะ ที่จิตนะ เก็บไว้อย่างเดียวหัดกรอบแล้วก็เก็บไว้ กรอบแล้วเก็บไว้บอกเอาไว้จะไว้นั่นแหละเอาไว้ในห้องตั้งหาที่ตั้งนั่งสมาธิ ดูท่านนั่งสมาธิอยู่ได้ หลวงพ่อเงินบางคลาน รุ่นนี้ดี รุ่นนี้ดี บอก หาเรื่องคุยอยู่อย่างนั้นแหละมันก็อยู่กับแม่มันใช้ได้นะใช้ได้ใช้ง่ายเลย ใช้ง่ายทำงานทำนี่พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้ เอาไข่มาถวายให้ถาด หมดเลยแล้วตั้งใจที่แรกตั้งใจมานั่นแหละมาถวาย ตั้งใจแล้วมันก็ต้องมาถวายเอาไข่มาถาด ยกมา มันโตเร็วนะว่าลักษณะนั้นแหละ มันเป็นลักษณะของคนฉลาดมันคือจะต้องศึกษาแล้วก็มันต้องเกิดความสงสัย ว่าความสงสัยมันก็ต้องไต่ถาม ตรงนี้แหละสำคัญเลยนะ สำคัญ มีความสามารถไหม ความสามารถไหม แต่พอไม่ถูกก็ต้องยึดติดเนี่ย คนละศาสนานะเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไร คนละศาสนาเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรอะไรยังไง มันเป็นเรื่องของการจินตนาการทำนั้นไหม จินตนาการขึ้นมา พระศิวะพระอะไรได้มาอะไรก็รู้หมดเลย ก็ว่าก็คนละศาสนาว่ะเขาก็ต้องโฆษณาศาสนาเขา โฆษณาเขา ศาสนาพุทธไม่มีหรอกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรแบบนั้นไม่มี มีแต่สอนให้รักกัน สอนให้รักกัน ศาสนาพุทธสอนให้รักกันเห็นใจกันช่วยเหลือกัน ไม่ได้สอนให้ฆ่ากันหรอก ศาสนาอื่นนั้นไม่รับรอง มากมายและหลวงนะ มันก็ไปที่แปลกใจเนี่ยเด็กเนาะ ถ้าผมมันทำไมถึงสี่หน้าไป โอ้ยขนาดหน้าเดียวมันก็ยังแย่แล้วลองคิดว่า ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าเนี่ยถ้าสี่หน้าขึ้นมาเมื่อโอ้ย มันไม่ชุลมุนหมดแล้วมันก็หัวหลอกคำ สี่หน้าแต่มันล้างหน้ากับแปรงฟันเนี่ยพอกับแปรงก็ตัวสี่อันใช่ไหม โอ้ยชุลมุนเกะกะไม่เอาแล้ว เอาหน้าเดียวเนี่ยมา เอาหน้าเดียวแล้วก็ดูแลมันรอๆเถอะ มาหลายหน้า หลายหน้า ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเราก็ต้องมีเรื่องคุยในลักษณะให้มันทัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน ไปมามันก็ท้อใจแสวงหาไปเลยหามัน บอกว่าอะไรก็ตามมันจะต้องมีหลักฐาน มันต้องมีเหตุแล้วก็ต้องมีผลไง ไดโนเสาร์ผ่านมาเป็นล้านปีมันก็ยังมีฟอสซิลมีกระดูกให้เห็นเป็นหลักฐานมั่ง ไอ้นี่เราจะไปเอายงเอายักษ์ท้าวเวสสุวรรณยังไงมันมีหลักฐานอะไรที่ไหน หลักฐานมันไม่มีหลักฐาน ไม่รู้มันอยู่ยังไง มันเป็นลูกไข่มันเกิดมายังไงมันทำงานอะไรที่ได้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ไม่ใช่ว่าไปตั้งขึ้นมาลอยๆลอยๆแล้วก็จะมาหลอกกัน แต่ว่าน้องปิ๊กก็เก่งขนาดนี้จะให้เขาหลอกได้ยังไง จะให้เขามาหลอกได้ยังไง เขาหลอกมาเขาจะขาย เขาปั๊มเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณขายมาไปดูตามข้างทางมีแต่รูปปูน รูปนั่นรูปนี่ มันเป็นวิธีการขายของเขาเขาก็เลยต้อง โฆษณาอันนั้นขึ้นมาแต่ก่อน โฆษณาอันนี้ขึ้นมาแต่ก่อน เรื่องของการค้าการขายเขา ไอ้จริงๆมันถามว่าจริงๆมันมีไหมน้องพิจารณา ไอ้จริงๆมัน ถ้ามันมีมันต้องมีหลักฐาน ก็ไดโนเสาร์พันธุ์นั้นพันธุ์นี้หลายสายพันธุ์มันก็ยังมีกระดูกมีฟอสซิลให้เราเห็นอยู่ นะ อย่างนั้นมันก็หมดเหมือนกันนะ ถ้าเจอแบบนี้มันต้องมีหลักฐาน หลักฐานก็จะพยักหน้า ใช่มันจะต้องมีหลักฐานให้มัน อันนี้ก็ไม่เห็นมีเลย เขาจะมาถึงว่าดีแล้วมัน เอาก็เขาจะหลอกเราแน่ เขาจะขายของของเขา ขายของเขาเขาก็ว่าดีกัน แต่เราก็ไปดีกับเขาไง เอามาแล้วจะเอามาทำอะไรได้ เราจะใช้ยังไง เราจะใช้ไปในทางไหนล่ะ แล้วมันใช้ได้ไหม ใช้ได้จริงๆไหม อันนี้ไม่ได้ เราก็เก่งขนาดนี้ให้เขาหลอกได้ง่ายๆศึกษาเขากว้างๆใน YouTube ดูเถอะ ดูเขาแต่ละที่ละทางเมื่อวงละที่ของประเทศแม่แย่เลยประชาชนยากจนทุกอย่างลำบากมาก ก็อย่างนั้นแหละเขาจึงเรียกว่าคอมมิวนิสต์ ถ้าปล่อยก็ไม่ได้นะ อยู่ใครอยู่มันตามใจใครตามใจมันก็ไปทุกทีกับคนนั่นแหละ ให้มันถูกบังคับบางทีมันดัดมันแบบดื้อมันดื้อนะเขาถึงบังคับอย่างนั้น คนไม่ดื้อเขาจะไปบังคับได้ยังไงแสดงว่าคนเกาหลีนี่ดื้อน่าดูนะครับโอ้ไม่ธรรมดา คุยกันได้เป็นปีเป็นคุยไปเลยนะคน เตี้ยที่นั่งหัวเราะสำคัญตั้งใจ คุยกันได้เป็นปีเป็นคุย เอาเป็นเผ่าพันธุ์เขา ประธานาธิบดีเกาหลีเหนือนะ พ่อเขาก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละลักษณะนั้นตุตะตุตะลูกก็เหมือนกัน ลูกทำอะไรมันแปลกๆเขาอย่างนั้นแหละว่ามันถึงเด่นของเขาในโลกนี้ ไม่มีใครโดดเด่นเท่าประธานาธิบดีเกาหลีเหนือ ก็เลย ไม่กล้าเป็นเพื่อนคุยกับเด็กอย่างนี้ เมื่อถึงคราวจะต้องเอากับเด็กกันมาแล้วจะเอาเขาก็ต้อง อย่างนี้ แต่ถ้าเราข้อมูลน้อยขึ้นมาแล้วแม่ไปไม่รอดมันก็เลยอดโอดนี่ก็ว่าจะไปไม่รอดนะ เจอกับหลาน ไม่ธรรมดาใช่ไหม ธรรมดา อย่างน้อยก็ให้ยึดหลักของเหตุผลนั่นแหละ ยึดหลักของเหตุผล เพราะเด็กชาติตะวันตกมันมีเด็กไม่มีผลมันเอาแต่ใจชอบเอาแต่สิ่งที่ชอบ มันเป็น นโยบายของไอ้พวกยิวไง ยิว มันสร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเพื่อบังคับ สร้าง คนละโลกใหม่ ไม่ใช่ประชากรโลกนะ สร้างคนละโลกใหม่ให้มีศูนย์รวม อยู่กับมันอย่างเดียวมันบังคับมันคุม อยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าใคร อยู่กับพระนะเจอ อาจารย์แล้วไม่ไปนอนเขี่ยเนี่ยไม่ใช่พระกรรมฐานมันก็หัวเราะกัน นอนเขี่ยกันนี่นะไม่สนใจใคร ต่างคนต่างอยู่นั่นเห็นไหมมันได้ผลแล้วนะโอ้ เขาทำงานได้ผล เขาทำงานได้ผล เอาวัตถุ เอาเลยอาศัยวัตถุ เป็นเครื่องรวม เป็นเครื่องรวม หมดต่อไปสติปัญญาไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือทำอะไรไม่เป็น ต้องการอะไรก็ลาซาด้าต้องการอะไรก็ลาซาด้า หมดเด็ดหมด ไม่รู้จักคิดนะ ไม่รู้จักคิด ไม่รู้มันจะไปยังไงกันอีกไง โลก ทีนี้ ไอ้คำพูดชนิดนี้คำพูดที่ ทำให้เราเอะใจเฉลียวใจนี่ ส่วนมากมันจะเป็นพวกไอ้เซนนะมหายาน พวกเซนมหายานเพราะเขาปฏิบัติลักษณะนั้น เขาปฏิบัติลักษณะนั้น ถูกกำหนดลักษณะนั้น โดยอาศัยศัพท์ทางตำรับตำรา บ้าง อาศัยศัพท์ทางตำรับตำรา ไอ้ทางนั้นไอ้พวกจีนพวกทิเบตมัน อาศัยศัพท์ภาษาทางคำพูดของเขาเนี่ยที่เขาใช้กัน ไอ้ความจริงมันก็เป็นเหมือนกันดังที่เขาพูดกันเนี่ย เป็นเหมือนเขาพูดกันเนี่ยกิริยาอาการมันนะ แต่เขาช่างหาคำพูดออกมา ช่างพูด คนคิดไอ้คำพูดออกมาได้ตามที่เขาเห็นนั่น ตามที่เขารู้ เขาแปลออกมาเป็นภาษาได้ดี แม้แต่ปู่ดูลท่านก็ยังหาภาษาไม่ได้ที่จะเอาไปใช้กับสิ่งที่รู้สิ่งที่เห็น มันก็ต้องยืมของพวกมวยล้างนะพอมารวมกัน ในลักษณะนั้น แล้วก็ยังคำว่าจิตหนึ่งไม่มีการเริ่มต้นนะไม่มีการตั้งอยู่ เป็นจิตหนึ่ง คือรู้หนึ่งและรู้หนึ่ง มันไม่มีกิริยามันมีอาการ ไม่รู้จะพูดในลักษณะไหน ก็เลยต้องยืมไอ้คำพูดของเวยหลางนั่นแหละ คำพูดของเวยหลาง เพราะตัวเองไม่รู้จะเอาคำพูดเพื่อใครมาพูดกัน เมื่อไม่เอาคำพูดอันนั้นมาแล้วก็มาเทียบกับกิริยาการที่มันเป็นอยู่นี่โอ้มันก็ลงกันเนี่ยมันก็เข้ากันมันก็เลยต้องยืมคำส่วนมากก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะก็ต้องยืมคำของผู้อื่นมาพูด ยืมคำของพระพุทธเจ้าอะไรมาพูดกัน โสดาบันอนาคามีอะไรอย่างพวกนี้แหละ ยืมคำของกันมาพูด ที่ท่านพูดเขาไว้ แต่ผู้ศึกษาเนี่ยมันจะเข้าใจผิด เข้าใจผิด ทำให้มันได้ขั้นนั้นขั้นนี้เหมือนทั้งโลกนะ เหมือนทั้งโลกแต่โลกเขา ไม่ได้อะไรหรอก มีโอกาสจะคง สักที่พาไปคุยเที่ยวเตาดำเลย ฤดูแล้งนะ
ครับ
จะมีโอกาสหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ไม่มีเวลา
ฤดูแล้งกับหน้าหนาวครับอาจารย์ น่าจะ ถ้าหน้าฝนก็จะไปลำบากนะครับ
ไม่ ถนนที่
อ๋อ
ถนนนี่ยากลำบากมากเลยนะสภาพถนนนี่มันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเลย เปลี่ยนตลอด ถ้ามันแห้งสักหน่อยแต่ฝนตกมาสักหน่อยมันลื่นนะมันไปไม่ได้เลยนะ ล้อรถนี่ต้องติดโซ่ ต้องติดโซ่ ถ้าไม่ติดโซ่แล้วไปไม่รอด มันก็ลื่นแล้วก็ปิ้น ตีลังกาลงเขาได้ ลงจากเขาก็ต้องลงบางทีก็ลุยอยู่ในแม่น้ำนะลำห้วยวิ่งไปตามลำห้วยเลย มีถนน ทวนลำห้วยกันไปอย่างนั้น ผมก็ลำบาก ให้คำว่าลำบาก มันทำไมไม่ไปบากบั่นชอบไปอยู่กันแบบนั้นไม่รู้กันมันพากันได้ ลำบาก มันอยู่อย่างนั้น ลำบากมาก เขาไปอยู่อย่างนั้นได้ ไปอย่างนั้นมันต้องรถสูงสูง รถสูง ตะเกียกตะกายไปแล้วสูงสูง มันไม่มีทางลาดเลย ทางลาดแล้วก็ทางลื่น บางทีก็มีแต่หญ้าโลกเต็มที่มีแต่รอยรถรอยเดียวเท่านั้น ดีไปอย่างนั้น แล้วท่านก็เข้ามาได้ออกมาได้นะอาจารย์ ตบไหล